จ่อคิวรอให้ได้ฟินกันต่อเนื่องในละครใต้เงาจันทร์เมื่อผู้จัดพี่ปิ่นณัฐนันท์ฉีกลุคนางเอกมาร์กี้ราศีสวมคาแรคเตอร์เป็นพบูสาวนักเรียนนอกเปรียวสีสาประกบคู่ครั้งแรกกับพระเอกเกรทวรินทร์ในบทสตายุหนุ่มเนียบเจ้าระเบียบพร้อมทัพนักแสดงอย่างเพื่อนคณินคริสซี่กิซิรีแพทริกนิพัฒน์เฟิร์สพราดาและอีกมากมายแถมได้พี่ฟิลกิติศักดิ์มานั่งเป็นผู้กำกับป้ายแดงแดงเรื่องนี้เลยไม่ธรรมดาได้หาทะลุจอโดยเฉพาะฉากมโนวันเกิดของสาวกี้ที่โดนเค้กโปะหน้าเต็มไม่ว่าจะเป็นดราม่าน้ำตาไหลหรือจะเป็นซีนโรแมนติกก็มีให้ครบทุกรสงานนี้คู่พระนางเกรทกี้ที่เคมีเข้ากันตั้งแต่วันเปิดกล้องก็เตรียมเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการขนาดยืนให้สัมภาษณ์ยังชมกันสวานขนาดนี้ละคร on air วันแรกพฤหัสที่ 9 กรกฎาคมคู่จิ้นทั้งบอยปกรณ์และแมทภีรนีย์ได้จับมือรุมหึงกันแน่นอนค่ะ
เกตกับบอยปกรณ์ก็ไม่แข่งกันครับเกตแมทเกตแมทแล้วก็มาเกตกี้เกตกี้แล้วไปเป็นอะไรครับพี่ปิ่น
แมทกี้แมทกี้
แมทกี้เกตบอยเกตบอย
เป็นแบบว่าทะมนทะมนมานานพี่ปิ่นบอกว่าเธอต้องแบบว่าเปรี้ยวบ้างแล้ว
ใช่ไม่งั้นก็จะโดนแฟนคลับเล่นงานแล้วเนี่ยอาเนี่ย ไม่ก็ไม่อยากจะคุยนะแต่ขอคุยนิดนึงก็แล้วกันว่าละครเรื่องนี้เนี่ย ก็จะเป็นละครอีกสไตล์หนึ่งของเราที่อยากจะนำเสนอเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรัก
ฝากครับผมว่าเรื่องนี้สนุกแน่นอนแล้วก็เจอคู่จิ้นคู่ใหม่แน่นอนครับ
คู่ใหม่ไขไรกว่าเดิม
นี่